ข้อที่ ยี่สิบสี่ ลิมิต x กำลังสามลบสี่ x กำลังสองบวกเก้าส่วนด้วยรูท x ยกกำลังสองบวกเจ็ดลบสี่เมื่อ x เข้าใกล้สาม ทำการแทนค่าเท่ากับ สามยกกำลังสามลบสี่คูณอยู่กับสามยกกำลังสองบวกเก้าส่วนด้วยรูทสามยกกำลังสองบวกเจ็ดลบสี่เท่ากับสามยกกำลังสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดลบด้วยสามยกกำลังสองเท่ากับเก้า เก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหกบวกด้วยเก้าส่วนรูทเก้าบวกเจ็ดลบสี่เท่ากับศูนย์ส่วนด้วยรูทสิบหกลบสี่เท่ากับศูนย์ส่วนด้วยสี่ลบสี่เท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์เมื่อได้ศูนย์ส่วนศูนย์เราต้องทำต่อซึ่งในที่นี้เราจะทำต่อโดยการโลปิตาลนั่นก็คือการดิฟเศษแล้วก็ดิฟส่วนดังนั้นเราจะได้สาม x ยกกำลังสองลบด้วยสี่ดึงสองลงมาเป็นสี่คูณอยู่กับสอง x เหลือหนึ่งตัวส่วนด้วยดึงสองลงมากลายเป็นสอง x แทนค่าจะได้ว่าสามคูณอยู่กับสามยกกำลังสองลบแปดคูณอยู่กับสามส่วนด้วยสองคูณสามเท่ากับสามยกกำลังสองเท่ากับเก้า เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดลบด้วยแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ส่วนสองคูณสามเท่ากับหก เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สาม ส่วนด้วย หก เท่ากับ ตัดเศษตัดส่วนเราจะได้ หนึ่ง ส่วนสอง